ใช่
แมปอีกาไง
นาฬิกา
แบบอีกา
อ๋ออีกาโอกูไม่ได้เล่นเลย
อีกาสุสุรันไหนฮะ
ไม่ได้เล่นตั้งแต่อีกาเข้า
ตรงกลางจะเป็นหอสมุดของนี่เว้ย
อีนั่นใครอะเย็ดแม่
ของเช่นวัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดินไปก่อน
ชื่อเฮียหมิงเหรอ
สิ่งกรีด
เฮ้ยคนหมิงดิเย็ดแม่
ตัวอะไรวะ กูเองอ่ะกูอะไรอ่ะ
โอ้เหี้ย
ไม่กูต้องเกิดใกล้มึงด้วยวะไอ้เหี้ย
มาหาตูดกูมาตูดใหญ่ๆตูดใหญ่ๆเลย
หนึ่งกูกดวางมึงอยู่ไหนวะ
เสียงเฮียกรีดวะ
ไม่รู้เสียงกรีดอ่ะ ตาตาโกะบอก
มาหากูไอ้เหี้ยโอ้โหโดนกูด้วย
เนี่ยกรีดเหมือนเดิมตัวอะไร
ไอ้เฮียอะไร
ติดพาโบโฟเบียด้วยเนี่ย เล่นแยกกับพาโบเอสโกบา
อยู่กับกู
อีนี่อ๋อเนิร์ดไอ้สัส
ดูสวยหนีทำไมอ่ะมาปั่นไฟต่อแล้ว
กูสวยเฮียอะไรกูนั่งปั่นอยู่เนี่ยกูไม่เห็นใครเลยไอ้เฮีย
อ้าวแล้วอีหัวจุกนั่นมันใครวะนะ
อะไรสัตว์อีเนิร์ด กูเองอ่ะกูไม่โดน
ไอ้สัส
กูปั่นอยู่ตรงกลางกูหาโทเทมแป๊บ
กูวนกับเนื้ออยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โนกูเอายกไม้มา <laughs> กดผิดอัน
อย่างนี้นะ
ได้เวลายกไม้ เยสสมุดมันทั้งร้อยด้วยว่ะโคตรเฟี้ยวอะ มันกูเล่นเสียงกรีดแบบกรีดแบบซ้ำกันประมาณ500กว่ารอบอะ แบบ
ตรงกูตรงกูเนี่ยไอ้เหี้ย กูด้วย
จุไว้
สู้ๆเพื่อนสู้
ไอ้เจ้าครับ
เนื้อเล่นจุโคตรง่ายอ่ะ
ๆงานกันเฮียแล้วถ้าเล่นเป็นอะ
ไม่เห็นตอนนั้นมีอย่างง่ายตอนจุ
มันมาหา
จุกเลย
เนื้อมือใหม่ไอ้เหี้ย
กูไอ้เบน
จุกเลย
เจ้าเอ้ยไปโจมทีอื่นเถอะ ถือว่าพี่ขอ
สวยสวย โอ้โน
กูไม่ได้จริงกูมันเปิดเดินมาตรงนี้
เจ้าเอ้ย
เพอร์เลอร์
รักเธอ
เจ้าเอ้ยกด
โอ
E ไม่ทัน
้
โอ้เด้
นี่อ้าว E ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย
โตเด้ ไอ้เฮ้ย
ความไม่ลา
เมื่อกี้ไม่ได้จริงวะ
ที่ทางเข้ามา
เมื่อกี้มันเผลอเดินวนกลับมาแล้วกูไม่รู้มันอยู่
ไม่รู้เหรอเฮ้ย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 
เดิน
เอาดี
มันไม่อุ้มเหรอไอ้เปมล้มอยู่นะ
ไม่อยู่บ้างเนี่ย
เอ้ยลมไม้ใส่
อันนี้กูไปดึงไอ้เปมให้
เปม เปม
ไหน
กูวิ่งมาแล้วกูจะรอ
ไอ้เปมตูดยัง เปมหลังมึง
ชนลูกดิ
แม่งอุ้มนะนี่อ๋อยัง
เฮ้ย <laughs> กูรู้ว่าอุ้มแล้วไอ้สัส
เตรียมเลยเตรียมเลย
เฮ้ยอุ้มดึงมาวิ่งมายังมันลอกมันหลอกล่อมันหลอกล่อ
แต่หน่อยแต่หน่อยครับพี่แต่หน่อยครับพี่
ไม่ใครแตะ แต่ก็ได้แตะ
แต่ก็
วิ่งมาอีกรอบวิ่งมาอีกรอบโอ้ย
บ๊ายบายครับ
ของตกด้วยไอ้เหี้ยน่าอีวะ
เฮ้ยมันจับหิวแล้วมันจับหิวแล้ว
เออสวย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 
ไปแล้ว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 
มันอุ้มกูแน่มันอุ้มกูแน่มันอุ้มกูแน่
เรื่องของมึงกูไปแล้วเรื่องของมึงกูไปแล้ว
มันอุ้มกูแล้ว โอ้ เหี้ย
ไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์คนเจ็บคนลงเลยไอ้เหี้ย
มียกไม้กูมียกไม้กูมียกไม้กูมียกไม้ กูมียกไม้ เอามันทิพย์แล้วเอามันพุ่งผ่าน
รอไปด้วยครับ
เจอกูมันไปแล้ว
กูมึงว่าสันรู้อยู่
มาหากูมาหากูมาหากู
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวกูไปช่วย
เดี๋ยวกูจะยกไม้สองอันที่กูเห็นยืนตามมัน
สมาน
ไอ้มันมาเจ้า
สมานแผลแบบ
มันเห็นมึงมันเห็นมึงวิ่งไปเลย
เลือดเต
หีหมามันหายไปเห็นไงวะ เฮียของกูหมดแล้วเลือด
ไม่โดนเฉยเลยเหี้ย ตัวกูอัดหน้าเลยเหี้ย
โอ้ตัวหีหมา
แต่ตัวมันกระจอกกว่าเดิมไอ้เหี้ยอาจารย์พิษ
อืม
ตัวกระจอกเลย ตัวแม่งจอก
ตัวจอกเจ็บทุกตัว เอาดีมไปทางไอเปมอ่ะ มาทางที่มองหน้ากูไหม
ตัวกระจอกเลย
ช่วยได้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 แต่มันเห็นมึงนะ โอนติดมาละช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ตัวแม่งกระจอกใช่
มันแคมป์กูมันแคมป์กู ยืนมองหน้ากู ตัวหีหมา
มีบอลลอทามมาเท่าดี มาละ
เอ้ยกูเจอของลับของฉัน
อ้าว
ไฟฉายฉันมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันนี่วะ มันกะจังหวะวาร์ปได้ด้วยตัวเนี้ย
ได้
ปกติ
มันอุ้มไปเป็น
เฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปแบบแดกไอ้เหี้ย
โอ้โนไรซี่
แล้วกูกำลังปีนหน้าต่าง
โดนโมลิชิวๆใคร
โอ้โห
ใครขมักวะ
โมลิกูโมลิกูไม่มีหรอก
ที่ไหนอะ โอ้ยยัดแม่เดินมาแล้วกูเจ็บอยู่ด้วยเหี้ยร่วมอยู่กับไอ้ซันไอ้สัส
ทางนั้นครับพี่ทางนั้น
เอ้ามันอุ้มเนี่ย
มีแทงหลังไม่ได้ใช้หรอก ไม่ยิงปี perk ไอ้สัส สรุปกูไม่มี perk จุกเลยเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยประเทศได้ไงมันไม่เห็นได้ไงวะ กูแม่งเป็นผู้ว่าเคียงข้างประชาชน
โอ้ย
ได้แกได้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 
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วเกือบเกือบเกือบใกล้เต็ม
กูเป็นผู้ว่าเคียงข้างประชาชนอะกูเอาแม่งให้หายเลยแล้วกัน
โอ้โหโดนเฉยเลย
เอาเสร็จแล้ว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  ลุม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 
มึงคนต่อไปพี่ มึงต้องคนต่อไปไม่ ไอพี่เวลารอดเยอะกว่ากู
อ๋อ แต่ว่ากูไม่ได้เอา perk โจมันกูเอา perk ปั่นไฟมาแต่กูปั่นได้อันเดียวเหี้ย
พวกมึงอ่ะไม่มีทางหรอกเพราะกูมี perk
ไปแล้วไปแล้ว
กูมี perk ยืนไม้
หาพวกมึงอะ
ได้
เรามาแยกมาคนละทางนะกูจะไปช่วยเจ้าเอง
ไม่มีโปรนะ
กูไม่มีเหมือนกันแต่กูจะไปช่วย
กูมีบอลโลกกูมีบอลโลก
ไม่ได้ปั่นเลยเสร็จ
เจ้าอยากเห็นอภินิหารตอนป่ะ
โดนด้วยไอ้เหี้ย
อะไร
ซันเราต้องไปกันสองคนซัน
เห็นอภินิหารป่ะ
อะไรวะ
กูไม่ฉีดแล้วกันกู
ดู
ไม่ได้ไปช่วยเจ้านะ
อภินิหาร
มึงไม่ต้องไปช่วย
เอากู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 มาเอามากูมาเอากู
reset แท่นไม้ นี่ reset แท่นไม้
ไปดึงแล้วก็ฮิวฮิวเลย
ชาฮิวแม่งหมดไม่มีตีของตกไอ้เหี้ย
อยู่นิ่งนะน้อง
เอากูเอากู
มาดมตูดเลยกูเลยแล้วไอ้
แบตพลังงานเหลือ 5%
สะบัดไปข้างหน้าปะเล่นแม่งเลย
โอ้โหกูไม่ต้องวิ่งกลับเลยไอ้เหี้ย มันมีตีของตกนี่นี่
ใช่ไง
พอดีไม่ได้ถือของไว้ป่ะถือของไว้วะ
ไม่เห็น
อร่อยไม่ได้ได้
แล้วไฟฉายก็หล่นเนี่ย
<laughs> น่าจะหล่นไปนานแล้วเลย จริง
โอ้โหอยู่ข้างกูเลยสัตว์ไม่เห็นกูก็บ้าแล้ว อยู่ใกล้ปะ
มันวิ่งไปหาใครที่วิ่งอยู่นู่นคนเดียวไกลๆอ่ะ
กูดิ
มีบาร์บีคิวดีทั้งนั้นอ่ะ
ดึงกูเด็ก อ่ะอยู่เลยเฮีย แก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  เย็ดแม่บอกกูไปไหนเฮีย
แล้วทำไมเป็นกูอะเนี่ย
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูอ้าวไม่เห็น โง่อีสัตว์ไอ้เหี้ย
ทำไมเป็นกูล่ะคุณเฮลิสัน
แกมีไหน
อยู่ในตึกข้างบน
ไม่ด่านนี้มันแคบจังวะไอ้เหี้ย
ถามอยู่นิ่งๆกูอยู่กับมึงเนี่ย
ไอ้เบี้ยวะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ไปไหนแล้วอะ
ก่อนเฮียมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูนี่เย็ดแม่
กูอยู่ตรงบันไดเนี่ยมึงไม่เห็นกูอ่ะกูยืนมองตั้งนาน
คุณเฮลิสันทำไมเป็นกูอะ
เบมลาก่อนไอ้ยังอยู่อีกเหรอ เฮียไม่ได้ปั่นสักที ไปหำ ไปด้วยกัน
มันเห็นนะมันเห็นนะมันเอาชีมันเอาฮิวอะ
ไป โนเป็นแบบเห็นพินิหารป่ะ
อยาก ข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูเลย
พ่อมึงตาย
รีเซ็ตแท่นไม้
โอ้ my god
เอ อ
เป็นจะต้องไม่นะ
พินิหารไอ้เหี้ย กูว่ามันควรเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ต้องใช้ perk เว้ย
อืม
ระบบเนี้ย
ไม่เขา Survivor อาจจะไม่รู้เรื่องการพลิกแท่นไม้อะ แต่ในหนังสือนี่มีบอก
โอ้โนโดนตีไปดิ
เอออ๋อ ครับ
ไปหาไปเหรอ
ทุบไม่ได้แดกหรอก
กูของกูตกอีกแล้วทำไมเหอะได้ค่ะ
มึงไม่ทุบแท่นไม้เดี๋ยวกูก็ให้เพื่อนกู reset แท่นไม้ไอ้สัสเอาดูวะ
เออควายไม่ทุบกู reset เอง
พุ่งมาดิพุ่งมาดิ ฮึบสมัยไหร่ล่ะน้องสมัยไหร่
มันเห็นกู reset
แม่งรอมันอย่างนั่งเฟสสองกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
โบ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 บึงบึงบึง
แป๊บแป๊บเปมกูกำลังไป
บึง
โอ้เหี้ยมันปวดมากเลยด้วยไอ้เหี้ยไอ้เออ
reset กู reset อยู่กู reset อยู่
โอ้โน
ปวดเลยแต่
ปิ่นโต
reset แท่นไม้
ชิงชิงชิงโป๊ชิงชิง
ไอ้ชิ้นนี้แม่งยกมาทั้งเกมเลยไอ้สัตว์
reset แท่นเอามาก็ต้องใช้
ไม่ปงไม่ปั่นเลย
เออ
เดินยกไม้เลย
ชิงชิงชิงโป๊ชิงชิง
เอามาก็ต้องใช้ กูนั่นมีโมลิโคโกโร่นี่ reset แท่นไม้
จะรีแท่น
ปั่นไฟโกนได้ไหม
นี่ reset แท่นไม้บวก 500ปานอยู่บ้าน
อ๋อกูถึงว่าทำไมมันรีไม่หยุดเลย
reset แท่นไม้
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วที แค่นี้มึงยังจะใช้บีอีกไอ้เหี้ย
จูโซ่ทำปั่นไฟครับ ที่หน้าไหนดู
เหมือนใครเดินผ่านกูนะเฮีย
no
แม่งอยู่หน้ากูเลยเฮียเนิร์ดอะแต่แม่งไล่เจ้าอยู่เฮีย
ข้างหลังข้างหลังเป็นภาษาจีนครับเขียนว่ามาไล่กูสิไอ้ควาย
โทษนะครับ
เรียบร้อย
ไม่มันเขียนว่าอะไรวะ กูพักวิโรจน์ก้าวไก่หมายโง่
พี่โลกาวไก่พี่โลกาวไก่พี่โลกาวกทม
no จบเลย
ไอ้เห็นนะเพลงที่เราก็ไก่เรียบร้อย เขาด่าเขาด่า
ดี
ชิ
ได้ว่างได้ลงมาก็เดี๋ยวกู reset ให้
เหี้ยบางทีก็ไม่ต้อง
นี่ไม่ทันโน่
นะเว้ย
นิดเดียวเองไอ้เหี้ย
ฮะอะไรนะ
กูนี่ไม่ได้สัสเดี๋ยวกูอยู่กับไม้แค่เดิมจุดที
ไป บันอยู่แป๊บเดียว
ปั่นอยู่เจ้า
แม่งใกล้
กูได้ 80แล้ว80แล้ว
มาทางกูปะกูว่า 90แล้ว
ไอ้ซันได้ 70 ไอ้ซันยังได้70อยู่เลย80แล้วไอ้ซัน80แล้ว
เออ
ไอพี90 90กว่าแล้ว
บายบาย
มันนะเจ้า
กูเห็นไม้ให้กูเห็นไม้ให้กูยกอยู่แป๊บนึง
กูเห็นไหม
ไอ้เหี้ยยกไม้อยู่ไอ้เหี้ย
ไม่มันปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
ไม่ปั่นเลยอ๋อ
มันแค่เห็นเลย
เว้ย
ก็ปั่น แล้ว
กำลังไปช่วยไม้ที่ล้ม
อยู่กับกู
กูมาหามึงแล้วเปม
เป <laughs> สวัสดี
อยู่มึงแค่ได้เดี๋ยวยกไม้แป๊บ
อุ้ยเหี้ยอย่างแม่นน่ะไปละ
เน้น
โนมึงล้ม
ยังแม่นจังวะ ไปหาหลุมเลยหาหลุมเลย
แป๊บนึงหาไม้ก่อน
คนนี้แม่งต้องใช้ทิกอันนี้เว้ย
เห็นแม่วิ่งหาไม้อีกไอ้เหี้ย
ทิกวิ่งสวนไม่ก็ยืนนิ่ง
รีเซ็ตแท่นไม้
มึงยกไม้นี่เหมือนมึงจะพับได้อะตัวยี่นี่แม่งไม่กลัวไม้อยู่ไอ้สัตว์
เอาอยู่กับมึงหรืออยู่กับใคร หรืออยู่กับเขาหรืออยู่กับเธอ
ไล่มึงอยู่มั้ง มาแม่มาหากูดิ
ไอ้กูเหี้ยกูอยู่คนเดียวเนี่ย
มันหาไอ้ซันอยู่ ไปแตะพีไอพีคันหา
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ละ
แตะนิดนึง
พร้อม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 เอ้ยแต่หยุดมากู
อยู่ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออทำวิ่งไปตรงนู้นเออทำวิ่งไปตรงนู้น วิ่งมาถ่ายแล้ววิ่งมาถ่ายแล้วแล้ววิ่งไปแล้วแล้วแล้ว
ไปไปไปเหี้ย
มันรอดไกล แล้ว
เข้าไปพ่อมึง
รถเก้าไกล
แล้ววิ่ง ก็
ไปพ่อมึง
โอ้ย กูรอดกูรอดไอ้โง่ อ่ะ อีกควาย
อุ้ยยังมากันมาข้างบนอีกไอ้เหี้ยแม่นเลยไปแล้วโอ้โห
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เอามันตีใครอะ
จะขึ้นสอง
อยู่ไหนวะ
ตีตัวเองเถอะ
อย่างชอบวิ่งวิ่งหลบไปนู่นไม่ตามเฉย
ไอ้มันอุ้มยัง
แม่งของอมกูแล้วไอ้เหี้ย
อุ้มยังอุ้มยัง
ไปไปไป
ไอ้
ไปไหนไปไหน
เหี้ย
อุ้มยังอุ้มยัง
มันมาดูทางที่ไอพีเดินเลยเนี่ย โหเปิดตู้ไม่หยุดเลยว่ะ
ไอ้มันยังหลอนกูอยู่อ่ะไอ้ของใครวะ
มึง
ที่เหมือนกัน
ลองใส่หน้าบอกทางไอ้ซันดิบอกทางให้ไอ้ซัน ทางนี้ทางนี้
ไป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 อมน้องกูแล้วไอ้เหี้ย
จบแล้วเว้ย
ยังไม่จบหมดละ
เป็นไรเป็นไรเป็นหนึ่งปะ
สองสองขึ้นสองละ
ไปสองไปสองไปสอง
ตายเลยปะ
ยังแค่ขึ้นสองขึ้นสองเฉย
ยัง
กูฆ่าตัวตายไป
เหี้ยแม่
ๆมึงไปหาท่อไปเถอะทางนี้นะ
ไอ้ที่กูชุด
ไอ้ไม่เห็นมึงก็น่ะ
จริงเหรอ
มันน่าจะเอาบาร์บีคิวมาไปหามึงอะ
โอ้ เปิดขั้นสูง
เปิร์กดีๆเฮียนอกจากได้ตังค์ไม่พอเฮียได้เห็นคนอีก เชี่ย
ป๊อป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 
กูไปนอนแล้ว
เลิศ
โดนแน่เลยเผื่อเข้าตู้ ป๊อปไปดูปุนี่ครับ
บ๊ายบายอาจารย์บาย
แม่
เมโลโมนิคัส
พาเพื่อนกูไอ้เหี้ย
แปลว่าความสำเร็จยิ่งใหญ่
วิ่งวิ่งยกไม้ทั้งเกมไอ้เหี้ยโดนฆ่าอยู่ดีไอ้สัส
เมโบโรโปโลนิคัสแม่ยักษ์ภาษาเยอรมันไอ้ อ๋อ มวยหมา